อ้าวสวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องบายบายสไตล์โก้ครับ วันนี้ ผมจะมาวางระบบน้ำหยดที่ ไม่ใช่ระบบน้ำหยดครับมินิสปริงเกอร์นะครับที่ต้นมะนาวนะครับนี่ ใช้แบบนี้นะครับ ตัวอย่างนี้ ซื้อมาประกอบเอาครับนี่ถุงละ10ตัวแล้วก็อันนี้ขาก็ซื้อแยก สายตัวนี้ก็ซื้อแยกครับตัวนี้ก็ซื้อแยก แล้วมาประกอบเอาครับมันจะถูกกว่า ถ้าซื้อเป็นมัดก็170 บาทนะครับมี10ตัวมันก็ตกตัวละ17 บาท ถ้าซื้อมาประกอบเอาเองจะดีกว่านะครับจะถูกกว่านะครับ แล้วก็ซื้อนี่ครับตัวต่อตรงนะครับ แล้วเราก็เดินท่อ PE นะครับ HDPE สีเขียวนะครับ มันจะหนาหน่อยครับ เดินสุดแนวเลยครับ แล้วเราก็จะเจาะ แล้วก็เอาตัวนี้เสียบลงไปครับเห็นไหม ครับ มาดูวิธีการในตัวนี้ ตัวเจาะผมก็ซื้อมานะครับแต่ว่า ผมว่ามันเจ็บมือครับมันเป็นตัวกด แล้วมันชอบทะลุครับเนี่ยมันจะทะลุตรงท่อ นี่เป็นตะปูครับ DIY ใหม่นะครับ เป็นตะปูแล้วก็เหล็ก กล่องสี่หุนครับแล้วก็มาเชื่อมใส่ก็ เหลาหัวให้คมๆหน่อย วิธีการก็ แทง ลงไป บิดครับแค่นี้พอครับปึ๊บมันก็จะเป็นรูลักษณะนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ เสียบลงไป ปึ๊บ อยู่แล้วครับ แค่นี้ก็ไม่รั่วแล้วครับ นะครับทำไปจนสุดนั่นแหละครับ ตัวนี้ก็ใช้ นี่ครับของผมทำอย่างนี้นะครับ แต่ของคนอื่นจะยังไงไม่รู้นะครับแต่ผม สะดวกแบบนี้ครับ <laughs> เปิดทีละฝั่งครับ ครับ เดี๋ยว เรื่องเกษตรเรื่องอะไรเดี๋ยว ถ้าผมทำอะไรเดี๋ยวผมจะลงไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ